สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกรองแอร์ยี่ห้อ Best Filter Air นะครับ ตัวนี้จะมี สอง รุ่น รุ่นนี้ก็รุ่นพรีเมียมนะครับ ก็คือกรองไฟเบอร์ สอง ชั้นคุณภาพกรองได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นรุ่นนาโน ตัวนี้ก็คือป้องกันเชื้อโรคได้มากกว่า หนึ่งร้อย ชนิด ถ้าแอร์เรามีกลิ่นเหม็นอับอะไรความเหม็นชื้นแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ อ่ะ มาดูวิธีขั้นตอนการเปลี่ยนกรองแอร์กันครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็คือเปิดเก๊ะเก็บของมา บีบมุมซ้ายมุมขวาครับ แล้วก็ปล่อยอย่างนี้เลย ทีนี้ตัวนี้คือตัวกรองแอร์นะครับ ก็คือบีบซ้ายบีบขวาเหมือนกัน บีบปุ๊บ ดึงออกมาเลยครับ อ่ะ นี่คือกรองแอร์ที่เราถอดออกมาดูนะครับ เชื้อโรคติดเต็มไปหมดเลย อ่ะ นี่ครับ ตัวนี้รถ ตัวนี้ไม่มีกลิ่นนะครับ ก็ใช้แบบพรีเมียมก็ได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ถอดออกมาเลย นี่ครับ กรองแอร์เขาจะมีสองด้าน ใช้ด้านที่มีจุดไข่ปลานะครับ ขึ้นไว้ข้างบน อ่ะ เนี่ยครับ นี่ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่กลับช่องเดิม แล้วก็ปิด ครับผมแค่นี้ก็เสร็จสิ้นวิธีเปลี่ยนกรองแอร์ได้ตัวเองนะครับ สนใจกรองแอร์รุ่นไหนสามารถติดตามได้ทางช่องทางเพจเลยนะครับ